ถ้าวันนี้คุณเลือกได้หนึ่งอย่าง คุณจะเลือกแบบไหน คำถามนี้นะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าหลายคนนะครับ ไม่เคยตั้งคำถามคำนี้กับชีวิตคุณนะครับ โดยที่คุณใช้ชีวิตไปวันๆ ปล่อยเวลาไปวันๆ ทำสิ่งที่คุณคิดว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตคุณได้ แต่พอถึงจุดๆหนึ่ง ผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี มันทำให้คุณได้เห็นว่าที่จริงแล้ว มันไม่ใช่หนทางของความสำเร็จ วันนี้นะครับ ผมจะมีคำถามให้คุณเลือกอยู่สองคำถาม คุณเป็นคนตัดสินใจ แล้วคุณก็เป็นคนตอบคำถามกับตัวเองนะครับ คำถามแรกนะครับ ถ้าเลือกได้นะครับ ระหว่างทำงาน สี่สิบ ปี แล้วไปใช้ชีวิตที่เหลือ สิบ ปี กับทำงาน สองถึงห้า ปี แล้วไปใช้ชีวิตที่เหลือ สามสิบ ปี เป็นคุณจะเลือกแบบไหน ถ้าวันนี้นะครับ ให้ผมเลือก ผมก็เลือกที่จะทำงานแค่ สองถึงห้า ปี แล้วไปใช้ชีวิตตามที่ผมต้องการ ถูกไหมครับ แล้วคุณเชื่อไหมครับ สิ่งที่ผมพูดอยู่ มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ หากคุณเชื่อมั่นในตนเองนะครับ ว่าคุณเป็นคนทำได้นะครับ พอฟังมาถึงจุดนี้แล้วใช่ไหมครับ คุณอาจจะตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วสิ่งที่ฉันทำอยู่ สิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ มันใช่สิ่งที่ผมต้องการมาแล้วจริงๆหรือเปล่า วันนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันนะครับ อยากจะมีชีวิตที่ดี อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้คุณหาเครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่ผมพูดก็คืออาชีพนั่นแหละครับ ผมยกตัวอย่างให้คุณฟังง่ายๆนะครับ วันนี้ถ้าเกิดคุณจะขุดดิน โดยที่คุณอยากจะขุดสระเลี้ยงปลา ขนาดสระอยู่ที่ความยาว สิบ เมตร ลึกอยู่ที่ สอง เมตร มีเครื่องมือให้คุณเลือกสองอย่าง ระหว่างจอบกับแมคโคร คุณจะเลือกอันไหน อย่าลืมนะครับ คนที่ขับแมคโครไม่ได้ขับเป็นทุกคน แต่คุณสามารถขับแมคโครได้ โดยที่คุณฝึกแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำที่จะขับมันนะครับ แต่ถ้าพูดถึงจอบล่ะครับ คุณไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยนะครับ คุณไม่ต้องมีความรู้ด้วย คุณก็สามารถจับจอบแล้วก็ไปขุดดินได้ ถูกไหมครับ แต่คุณอย่าลืมสิครับ คุณจะต้องใช้เวลากี่ปีแล้วครับ ถึงจะขุดสระขนาด สิบ เมตร ลึก สอง เมตร เสร็จ และที่จะเลี้ยงปลาได้ แต่ถ้าวันนี้นะครับ คุณแบ่งเวลามาเรียนรู้นะครับ โดยที่คุณนะครับ เอาตัวเองนะครับ ไปเรียนรู้ว่าการขับแมคโครมันขับแบบไหน คุณอาจจะใช้เวลาอันสั้นนะครับ ที่จะขับแมคโครเป็น แต่ผมเชื่อได้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณขับแมคโครเป็นใช่ไหมครับ สระสิบ เมตร ลึก สอง เมตร คุณอาจจะใช้เวลาขุดมันแค่ สองถึงสี่ ชั่วโมง ก็เสร็จแล้ว ถูกไหมครับ เป็นไงครับ ฟังมาถึงตรงนี้ คุณได้แง่คิดอะไร วันนี้นะครับ คุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต หรือคุณอยากจะมีอิสรภาพ ทางด้านเงิน เวลา แล้วก็สุขภาพนะครับ ผมอยากให้คุณนะครับ คิดไตร่ตรองนะครับ เลือกเครื่องมือ หรือเลือกอาชีพนะครับ ที่มันสามารถให้ความฝันคุณได้นะครับ คุณจงจำไว้เลยนะครับ งานที่ดีนะครับทำแล้วคุณต้องมีเวลามากขึ้น งานที่ดีนะครับทำแล้วคุณต้องมีอิสรภาพมากขึ้น งานที่ดีนะครับทำแล้วฝันคุณต้องใหญ่ขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ได้แง่คิดนะครับ ก็กดเซฟไว้บันทึกไว้ หรืออยากจะแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรัก ก็ได้ผมไม่ว่า และก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนแนวคิด พัฒนาชีวิตไปพร้อมๆกันครับ คุณกับผมมาเจอกันคลิปต่อไปครับ